เราสร้างสถานที่สำหรับแขกโดยขยายพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทางใต้และสร้างมัน มันเป็นบ้านชั้นเดียวที่ใหญ่เท่ากับบ้านของผม ของส่วนใหญ่แขกก็ใช้อยู่แล้ว เราจึงสร้างให้มันสวยงามน่าดึงดูด แม้การตกแต่งบางส่วนภายในจะดูว่าเป็นบ้านของผมก็เถอะ เนื่องจากสิ่งก่อสร้างปกติในหมู่บ้านของเรา มันจึงดูเหมือนว่าเป็นบ้านพักที่สวยงามซะงั้น ดังนั้น แทนที่จะเรียกมันว่าบ้านของแขก ให้เราเรียกมันว่าบ้านพักอาศัย ชื่อนี้ดีที่สุดแล้วล่ะ เราเริ่มเรียกพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ว่าพื้นที่พักอาศัย ในขณะที่บริเวณรอบๆบ้านของผม เรียกกันว่าพื้นที่ต้นไม้ใหญ่ ปัญหาต่อไปคือขั้นตอนการต้อนรับ มันไม่ค่อยจะดีที่จะให้มารวมกันในเวลาที่มีแขก จึงถึงตอนนี้แกรนมาเรียก็เจอและพาแขกมาที่หมู่บ้าน ดังนั้นเธอจึงได้รับมอบหมายให้เป็นไกด์โดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่มีแขกเข้าใกล้หมู่บ้าน ทุกคนจะรวมตัวกันเพราะสัญญาณเตือนของซาบุตง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจเลือกสัญญาณที่แตกต่างกันสำหรับซาบุตง หากกรณีฉุกเฉินซาบุตงจะใช้การแจ้งเตือนตามปกติและแขกซาบุตงจะใช้ระฆัง ระฆังสร้างเองกับมือโดยเหล่าเอลฟ์ กลุ่มต้อนรับประกอบไปด้วยผม ลูและเทียเป็นตัวหลักล่ะนะ มันอันตรายเกินไปสำหรับสามคนนะคะ ใช่แล้ว ก็ตามนั้นแหละ พวกลิซาร์ดแมนยักษ์ไฮเอลฟ์บางส่วนก็เพิ่มด้วย และผมขอให้ฟอร่ามาคอยต้อนรับเวลากลางคืน ผมว่าสำหรับตอนนี้มันดีพอแล้วล่ะ ก็นะ ไม่ใช่ว่าแขกจะมาในทันทีเลยซะหน่อยนี่นา และดังนั้นเอง <coughs> และดังนั้นเองผมจึงได้ยกธง พวกเรามีแขก พวกเขาคือมนุษย์สัตว์สวมเกราะรวมสิบคน มันเหมือนพวกเขาจะเป็นนักรบที่มีประสบการณ์เลย ผมชื่อกราฟ เรามาจากหมู่บ้านฮาวลิน จากภูเขาฝั่งตะวันตกจากที่นี่ เราต้องการสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรกับหมู่บ้านนี้ ขอบคุณที่มาค่ะ พวกเรามาจากหมู่บ้านไทจู ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เธอฟังดูเสียงสูงกว่าปกติแฮะ ฉันจะนำทางคุณไปยังไปยังที่พักแต่ก่อนอื่น นี่คือนักรบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะถือว่าคนที่เหลือเป็นศัตรูนะคะ อะไรจะทำให้เธอว่าอย่างนั้นแหละ ผมต้องขอประทานโทษด้วย ดูเหมือนพวกเราบางคนจะแยกกันอะ มันอันตรายนะคะ ฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าคุณตรวจสอบคนที่อยู่กับคุณก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน หรือว่าคุณวางแผนที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรภายในหมู่บ้านเหรอคะ โปรดระวังด้วย แม้แต่ฉันต้องระวังเกี่ยวกับบางคนในหมู่บ้านด้วยก็ตาม ผมเข้าใจแล้ว ผมจะไม่ทำการใดที่ไม่สมควรแน่นอน ขอสัญญา จากนั้นพวกเราก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับในตอนเย็นกัน แม้ว่าเราจะเสิร์ฟอาหารน้อยลงเมื่อเทียบกับตอนโดเรียมมา เรายังคงต้องลงเอยด้วยการเสิร์ฟไวน์ ทั้งๆที่ผมก็ยังไม่เห็นด้วย ผมต้องขอโทษด้วยสำหรับมื้ออาหารที่เรียบง่ายนี้ด้วยครับ ขอโทษสำหรับความไม่รู้ของผมด้วยนะ แต่หมู่บ้านฮาวาลีนเป็นสถานที่แบบไหนล่ะครับ ท่านผู้เฒ่ากล่าวว่าหมู่บ้านฮาวาลีนก่อตั้งเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน แต่เอาจริงนะ ดูเหมือนจะก่อตั้งเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนเองด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะคนเฒ่าคนแก่เหล่านั้นภูมิใจในเรื่องราวนี้ หมู่บ้านฮาวาลีนมีคนอยู่ประมาณ ห้าร้อย คน ซึ่งกระจายกันไปมากน้อย ไปเป็นห้าถิ่นฐาน กลุ่มการตั้งถิ่นฐานนี้รู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าหมู่บ้านฮาวาลีน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นมนุษย์สัตว์โดยครั้งหนึ่งเป็นสุนัข นี่ไม่ใช่มื้ออาหารที่แย่เลยนะ รสชาติดีจริงๆด้วย อร่อย ก๊ากไวน์นี่มันถูกปากมากเลย พวกเขาเน้นไปที่การทำเหมืองแร่และล่าสัตว์และยังทำมาหากินโดยการค้าขายกับมนุษย์ ใกล้กับภูเขาที่อาศัยอยู่แต่เมื่อไม่นานมานี้พวกเขาดันมีปัญหากับเผ่ามนุษย์ซะงั้น และเพราะการค้าขายได้หยุดลงพวกเขาจึงกำลังลำบาก และก็มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้โดยหวังว่าจะสามารถแลกเปลี่ยนการค้าขายได้ ผมเข้าใจส่วนสำคัญแล้วล่ะ หากผมยังซ่อนตัวอยู่ผมคงไม่ได้ลิ้มรสอาหารเหล่านี้ ขอบคุณพระเจ้า ที่ผมโดนจับได้ มาคิดดูดีๆแล้วทำไมพวกนายต้องหลบๆซ่อนๆด้วยล่ะ ก็นะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาหมู่บ้านที่นี่ มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่ต้องระวัง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราต้องการที่จะรายงานกลับไปที่หมู่บ้านของเราไงล่ะ เป้าหมายเดียวของพวกเขาที่มาที่นี่คือการแลกเปลี่ยนค้าขายในกรณีนั้น คำถามต่อไปนี่คือสิ่งที่เราสามารถซื้อขายได้ หมู่บ้านฮาวาลินมีแร่และสินค้าชนิดผลิตแร่ต่างๆ ผมจึงสนใจสิ่งที่พวกเขาโชว์ให้ดูมากๆเลย เช่นเดียวกันกับพวกช้อนส้อม เนื่องจากพวกเราส่วนใหญ่ใช้มันในมื้อเย็นเราจึงสนใจมาก หรือผลิตภัณฑ์จำพวกแก้วพวกเขาไม่มีแก้วโปร่งใส แต่พวกเขามีขวดแทบทุกขนาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูและฟลอร่าสนใจตัวของพวกเขา พวกเขายังทำให้เหมาะสมกับการสำหรับการค้าขายอีกด้วย และผลิตภัณฑ์จำพวกโลหะดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีกระทะโลหะและหม้อ จนถึงตอนนี้เราใช้สิ่งที่คุณเมดทำเมื่อเทียบกับของที่ทำจากหินแล้ว เครื่องใช้ที่ต่างจากโลหะจะทำการทำอาหารได้ง่ายขึ้น แขกจากหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่อยากแลกเปลี่ยนอาหารเนื่องจากพวกเขาอาศัยอยู่ข้างในหุบเขาที่ลึกมากการรวบรวมอาหารจึงได้ยากสำหรับพวกเขา พวกเขาจึงชอบผลไม้ที่นำมาเสิร์ฟในงานเลี้ยงต้อนรับด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงก้มหัวโค้งคำนับและขอผลไม้ด้วย หลังจากการพูดคุยกัน พวกเราตัดสินใจขยายพื้นที่เพาะปลูก ตามที่คาดการพรวนดินด้วยตัวเองมันมากเกินไปแต่ผมเป็นคนเดียวที่สามารถใช้เครื่องมือเกษตรสารพัดประโยชน์ ผมทำดีที่สุดแล้ว หลังจากนี้จะมีการกำจัดขอบเขต พื้นที่เพาะปลูกมันใหญ่มากขึ้นผมต้องหาให้ทุกๆคนช่วยกันดูแลและเก็บเกี่ยวทั้งไฮเอลฟ์และลิซาร์ดแมนและพวกเด็กๆของซาบูตงช่วยผมในการทำพื้นที่เพาะปลูก ก็ตามนั้นคือหนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่เพาะปลูกนั้นจะใช้ปลูกองุ่นสำหรับไวน์ไม่มีปัญหาโอเคเลย ฉันก็ว่าโอเคนะคะ มันโอเคจริงๆเหรอ มันก็มันโอเคจริงๆใช่ไหม ผลผลิตจากการเก็บเกี่ยว ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ถั่วเหลือง ข้าว ข้าวโพด พวกธัญพืช แครอท มันฝรั่ง กะหล่ำปี มะเขือเทศ มะเขือ ฟักทอง แตงกวา หัวไชเท้า ผักขม หัวหอม กระเทียม ผักกาดก้านขาว น้ำมัน อ้อย น้ำตาล พริก งา น้ำพริก ผมยังสอนให้ฟลอร่ารู้จักวิธีทำมิโซะและซอสถั่วเหลืองด้วย ฉันเข้าใจทฤษฎีอยู่นะแต่ลองผิดลองถูกแล้ว แวมไพร์กำลังคิดเหมือนนักวิจัย และเรายังสร้างอาคารพิเศษสำหรับการหมักอีกด้วย ตอนนี้เธอยังอยู่ในช่วงทดลอง